เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับลุกขึ้นยืนครับ ลุกขึ้นครับ
ลุกขึ้นตอบลูกลุกขึ้นตอบกล้าหาญกล้าแสดงออกไม่ต้องอาย
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
โจรวางระเบิดครับ
อ๋อโจรวางระเบิดนะ แล้วเห็นว่าเป็นโจรตรงไหน ด้านโน้นนะได้เห็นตัวเขาไหมเห็นนะเขาแต่งกายยังไง เสื้อสีดำผมรุงรังนะโอเคในมือมีอะไรไหมในมือ ก็เห็นในมือนะอ้าวใครเห็นนะครับเอาในมือมีปืนมีอะไรอีก มีมีดด้วยนะโอเคครับฟังนะครับ ภาพรวมนะครับภาพรวมเนี่ย คนนั้นใช่คนนี้ไหม ใช่นะโอเคครับฟังนะครับอันดับแรกก่อนเมื่อกี้ห้องไหนที่ สู้กับคนร้ายยกมือห้องไหน เอาใช้อะไรสู้ ไม้กวาดไม้ถูพื้นเห็นเต็มหลังครูธเนศเลยนะครับนะเมื่อกี้คุณนับเห็นคุณครูถ่ายภาพไว้นะครับนะก็เดี๋ยวค่อยเอาภาพนะครับไป ทำ presentation ต่อนะครับเสนอกับทาง จังหวัดหรือทางต้นสังกัดแล้วแต่ครับ อันดับแรกก่อนนะครับ อันดับแรกต้องขอชื่นชมวิสัยทัศน์ของท่านผอ.ก่อน นะครับ บอกตรงครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะครับ แต่หลายโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยตื่นตัว นะครับ ไม่ค่อยตื่นตัวเพราะว่าถ้าเกิดทำแล้วเดี๋ยวครูเหนื่อยเดี๋ยวนักเรียนไม่ได้เรียนนะครับบางทีนักเรียนต้องเลิกตรงเวลานะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ เรียนพิเศษบ้างอะไรบ้างนะครับแต่จริงแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับต่างประเทศเนี่ย เขาจะตระหนักเรื่องนี้มาก นะครับจริงๆแล้วครูเราเนี่ยอยากได้หลายหัวข้อนะครับแต่เวลาจำกัดนะครับทีนี้ครับ อยากจะ เสริมนิดนึงครับอันดับแรกก่อนเมื่อกี้ครูน้ำเห็นนะครับมีอยู่คนครับนอนนิ่งเลยครับใครนอนอยู่เมื่อกี้ ใครนอนครับ เมื่อกี้ใครนอนครับนอนอยู่คนเมื่อกี้ผู้ชาย โอ้มาข้างหน้าหน่อยลูกมาข้างหน้าหน่อย มาข้างหน้าหน่อย มาครับมาเลย คนนี้นี่เป็น ตัวแสดงที่แบบสมบทบาทมากครับ นะครับ เมื่อกี้ลูกนอนทำไมลูก แกล้งตายครับ ที่เขาพูดเองนะ แกล้งตายเขาบอกเขาตัวเล็กเขาไม่แข็งแรงเขาไปไม่ไหวครับเพราะแน่นอนแกล้งตายอยู่นั้นตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยครับสุดท้ายครับคนร้ายทำอะไรไหม แต่อย่าคิดว่าเหตุการณ์จริงนะผมแกล้งตายมั้งไม่ใช่นะก็จะไหมครับนะครับแต่ตอนนั้นน่ะสติเราต้องมาแล้ว นะครับแล้วก็มีบางคนครับหลบอยู่ที่หลังไม้อิฐอ่อนไม้อิฐอ่อนปลอดภัยไหมครับ บางคนหลบอยู่ที่หลังห้องน้ำไม่ยอมเข้าห้องน้ำครับคำถามปลอดภัยไหมครับจะวิ่งวนไล่กันอันตรายนะครับต่อมาครับอยู่ในห้องเนี่ยมีข้อผิดพลาดนะครับซึ่งข้อผิดพลาดเนี่ยคนร้ายครับ คนที่เป็นคนร้ายเก็บข้อมูลแล้วครับเอาคนร้ายครับเชิญครับครู
เอาครับ ฟังคนได้ครับ ฟังที่ผู้ก่อเหตุครับ ว่าผู้ก่อเหตุรู้ได้อย่างไรว่า พวกเราอยู่ตรงไหน อันดับแรกคืออะไรครับ เสียง ถ้าพวกเราวิ่งไปแอบในห้องเงียบๆจะไม่รู้ครับ แต่ถ้าพวกเรากรีดกราดโวยวายตกใจไม่มีสติ นะครับ ดังปี๊ดขึ้นมานะครับ เราก็จะรู้ทันที เราก็จะมุ่งไปตรงนั้นเลย แทนที่ว่าปกตินะครับเราจะเดินผ่านไปแล้วมีเสียงปี๊ดขึ้นมาต้องกลับไปอีก เพราะฉะนั้นอย่าเราพยายามรวบรวมสติ ทุกคนตกใจหมดครับ ฟังนะครับฟังทุกคนตกใจหมดแต่ต้องรวบรวมสติให้เงียบ นะครับทุกอย่างในห้องนั้นเป็นอาวุธและช่วยเราได้ทั้งหมด นะครับ มีเชือกมีไม้กวาดมีเก้าอี้ออกมาดันประตู ให้มากที่สุด ทุกคนต้องช่วยกันหา และด้วยความเงียบ นะครับถ้าเป็นเหตุการณ์จริง เรามีโทรศัพท์มือถือให้ ปิดโทรศัพท์มือถือ นะครับหรือถ้าจำเป็นจะต้องโทร นะครับจำเป็นจะต้องโทรก็ให้ใช้ทางเมสเสจทางไลน์ในการติดต่อสื่อสารกับภายนอก โดยการตั้งระบบสั่นไว้ก็ได้ปิดเสียงไว้ก็ได้แต่ห้ามเปิดเสียง เพราะเมื่อใดถ้าเปิดเสียงถ้าเสียงโทรศัพท์เข้า คนนั้นได้ยินไหมครับ ได้ยินก็จะมุ่งมาตรงนั้นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญ ในการต่อสู้นะครับในการต่อสู้นะครับ เอาในการหนีเอาในการหนีก่อน คนที่จะเป็นพี่เลี้ยงได้ดีนะครับในสถานศึกษาแห่งนี้ไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่ครูฝึก แต่เป็นครูอาจารย์ทุกท่าน พาหนีไปที่ปลอดภัย รู้ทางเข้ารู้ทางออกตรงไหนตะกอนล็อกด้านในตรงไหนประตูปิดตาย ล็อกจากด้านนอกล็อกจากด้านนอกหรือล็อกจากด้านใน นะครับดูให้ดี นะเส้นทางหนีดูให้ดี นะครับ นะเพราะฉะนั้น หรือถ้าไม่มีครูอาจารย์มาไม่ทันนะครับให้คนพี่เลี้ยงพี่คนโตๆนะพี่คนโตม.3 ม.2 ม.3 ซึ่งมีความรู้อยู่แล้วนะครับพาน้องหนี จูงมือน้องมาทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วบอกน้องๆว่าเงียบอย่าคุย ต้องเงียบอย่างเดียว แล้วช่วยกันกระซิบกระซาบช่วยกันขนประตูชี้นอนออกไปดันประตู ดันประตูไว้ตรงไหนช่วยกันดันช่วยกันนั้นเอาอาวุธทุกอย่างที่เป็นอาวุธ นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เป็นอาวุธออกมาเป็นอาวุธได้ มีเชือกออกมามีไม้กวาดออกมามีไม้แปรงลบกระดาษออกมามีเหล็กออกมานะครับเพื่อเตรียมต่อสู้ หนีไม่ได้ก็ต้องซ่อนการซ่อนต้องเงียบ ซ่อนไม่ได้ก็ต้อง อะไรครับสู้มีหนีมีซ่อนและก็มี อันดับแรกต้องหนีก่อน ถ้าหนีไม่ได้หนีไม่ไหวต้องซ่อน ซ่อนตัวซ่อนไม่ไหวคนไหนเห็นแล้วต้องสู้ เพื่อเอาตัวรอดมีคนหนึ่งครับแอบตรงพุ่มไม้ ถือว่า เรามองไม่เห็นนะครับถือว่านิ่งมาก นะครับผมอยู่ข้างๆเนี้ยแต่ผมสังเกตเห็นว่าเขาโอเคเขานิ่งเขาไม่ตกใจ นะครับแต่ถ้าเขาขยับนิดเดียว กิ่งไม้ไหว รู้ไหมครับ รู้เห็นไหมครับก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณคุณเนศครับแสดงว่าทุกคนครับตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ย หนึ่งครับผู้ที่เกี่ยวข้องครับครูอาจารย์ถูกต้องไหมครับนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับห้องเรียนบางห้องครับล็อกไม่ได้ครับเพราะไม่มีกลอน <laughs> นะครับนะไม่มีกลอนแสดงว่า ก็ฝากการบ้านคุณครูโอเคไหมครับเผื่อว่าเกิดเหตุอย่างเช่นตอนนี้ที่ฝากสองเรื่องนะหนึ่งคือถังดับเพลิงนะครับสองครับคือบางห้องเนี่ยไม่มีกลอนประตูล็อกไม่ได้นะครับนักเรียนก็เลยไปยืนถือไว้นะครับอันนี้คือความสมบูรณ์ของห้องนะครับงั้นเราถ้าเกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยแสดงว่าถ้าครูรู้เนี่ยคุณครูจะต้องไม่พาไปห้องที่ล็อกไม่ได้แต่ถ้าเกิดสมมติมีเชือกผูกเชือกผูกก็ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับแสดงว่าทุกคนครับเวลาเกิดเหตุแล้วทุกคนต้องช่วยกันหรือทุกคนต้องช่วยกันแค่ฝ่ายเดียว ต้องช่วยกันทุกฝ่ายนะตั้งแต่ครูอาจารย์ตั้งแต่บริทั้ง ทุกคนเลยครับรวมทั้งนักเรียนด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่อยากจะบอกนะครับ ขอให้เอาเหตุการณ์ตัวอย่างเนี่ยครับไม่ว่าจะคนเสียสติคนบ้าคนคลุ้มคลั่งเหมือนกันแต่บริบทไม่เหมือนกันครับตำรวจทำอย่างหนึ่งครูทำอย่างนักเรียนอย่างหนึ่งครูจะสอนเอาไม้งามมาก็ไม่ได้ครับเพราะเราไม่ใช่ตำรวจครับโอเคครับอันวันนี้ก็นะครับตบมือตัวเองครับ โอเคครับนะครับก็เดี๋ยวให้พี่ตำรวจเขาได้มาพบปะกันต่อในช่วงสุดท้ายครับ
คุณนะเชิญ ท่าน นักเรียนครับ ทั้งหมดซ้ายหันลูก ซ้ายหัน หลังจากนักเรียนได้รับความรู้ในการอบรมในวันนี้นะครับ จำลองสถานการณ์จริงถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นภัยจากคนบ้าคน เมายาบ้านะครับมาจับนักเรียนเป็นตัวประกันหรือว่าเกิดอัคคีภัยครับคุณครูทางวิทยากร นะครับครูฝึกจากศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มาให้ความรู้นักเรียนเพราะฉะนั้นเราทุกคนก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านขอให้นักเรียนกล่าวคำว่าขอบคุณกราบลงไปพร้อมๆกัน 1 2 3ครับ ผมเองในนาม ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านห้วยโศกในนามตัวแทนของโรงเรียนบ้านห้วยโศกจากคณะครูอาจารย์ท่านผู้อำนวยการและนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยโศกทุกคนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรครูฝึกจากศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 8 ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงที่ท่านมามอบความรู้ให้กับนักเรียนในการ หลบภัยเอาตัวรอดเกิดวิกฤตในโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นกับผมเองนะครับก็ขอกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงกราบขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับลูก เอาทั้งหมด ขวาหัน ตอนต่อไปคุณครูตำรวจแดนะครับคุณครูตำรวจขอตัวแทนนักเรียนหนึ่งคน ชั้นม.3 ก็ได้ครับ ได้ครับได้ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและ คณะผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านห้วยโศกนะครับที่สละเวลามาร่วมในการอบรมในวันนี้ขอตัวแทนหนึ่งคนครับลูกชั้นม.ไหนก็ได้ม.3 ตัวแทนนักเรียนหนึ่งคนครับเร็ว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  เร็วลูก เร็วครับ ตัวแทนนักเรียนหนึ่งคนครับ เร็ว เร็วให้ความร่วมมือหน่อย เร็วลูก มาลูกมาเร็วเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ แสดงความรู้สึกหน่อยลูกว่าวันนี้ได้รับอะไรบ้างจากครูฝึกจากวิทยากรจาก ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราได้อะไรดีๆจากท่านครูฝึกบ้างได้อะไรบ้างลูก
ได้ข้อคิดได้สิ่งดีๆได้ความสนุก และเรานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์
เอาตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ นี่คือความรู้สึกนะครับของนักเรียนว่าวันนี้ได้รับสิ่งดีๆจากนายกรคณะครูฝึกว่าถ้าเกิด เหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องแก้ไขยังไง โอกาสนี้คุณครูตำรวจแดเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านห้วยโศกท่านผอ.ศิริยาอาศิอุโค มาพูดกล่าวขอบคุณและก็ พูดสิ่งดีๆที่ได้รับในวันนี้เรียนเชิญครับ เงียบครับเงียบลูกเงียบ
ค่ะ ทั้งหมด หลังตรง ใช้เวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทานข้าววันนี้ล่วงเลยเวลาของการทานอาหารเที่ยงมาประมาณครึ่งชั่วโมงทนได้ไหมคะ ทนได้ไหมลูก ได้นะคะทุกคนน่ารักอยู่แล้วนั่งให้หลังตรง มือวางไว้ที่ตัก ใครมือยังไม่ได้วางอยู่ที่ตัก ใครยังนั่งหลังไม่ตรง พูดเสมอนะคะว่าการนั่งการเดินการยืนบ่งบอกถึง บุคลิกภาพของตัวเอง นะคะ วันนี้ในนามของโรงเรียนบ้านห้วยโศกนะคะรวมถึงท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยท่านผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนะคะลุงดอทพี่ดอทที่เป็นตัวแทนศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านห้วยโศกคณะคุณครู วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะวิทยากร ทั้ง5ท่านนะคะที่ได้มาให้ความรู้กับคณะคุณครูแล้วก็ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะกิจกรรม ที่จัดขึ้นในวันนี้ ไม่ได้ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านห้วยโศก แต่เราจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการ ในการป้องกัน ถ้าสมมุติว่า เกิดขึ้น เราจะได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ เพื่อป้องกันเพื่อดูแลตัวเอง อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ มีการจัดกิจกรรมขึ้นในวันนี้ นะคะแล้วท่านวิทยากร ทั้ง5ท่าน ทาง พี่ดอทนะคะลุงดอทอาดอทตาดอทได้คัดสรรมาอย่างดีว่าท่านวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ ที่จะสื่อสารแล้วก็ถ่ายทอดให้กับพวกเราได้ดี ก็คือท่านวิทยากรจากศูนย์ฝึกคุณครูที่มาจากศูนย์ฝึกภูธร8นะคะวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมเรียนเชิญทุกท่านนะคะรับประทานอาหารร่วมกันนะคะวันนี้เมื่อตะกี้ก็ได้กล่าวขอบคุณท่านไปแล้วแล้วก็ผอ.ฝากเอาไว้ว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ สำคัญแล้วก็จำเป็นกับ ตัวเราเองมากๆเมื่อถึงเวลา เราทุกคนจะต้อง รวมกลุ่มแล้วก็ สามัคคีกันเอาไว้ นะคะเราอย่าทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังเหมือนที่คุณครูน้ำบอกว่าถ้าเราวิ่งมีเพื่อนเราหกล้มเราต้องทำยังไงลูก ช่วยพาเพื่อนไปด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เราอย่าวิ่งเอาแต่ตัวเรา นะคะพาเพื่อนไปด้วยเราจะไปด้วยกัน นะคะเพราะฉะนั้น วันนี้นะคะก็ขอให้พวกเราตบมือให้กับท่านวิทยากรอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านที่เราจะ ขอบคุณที่เราจะไม่ขอบคุณก็ไม่ได้นะคะก็คือท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ตาดอทอาดอทลุงดอทปูดอททวดดอทอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ท่านเป็นผู้ประสานงานเป็นผู้ ดูแลโรงเรียนบ้านห้วยโศกมาตลอดขอเสียงตบมือให้ท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ นะคะก็ขอบคุณทุกท่านภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนบ้านห้วยโศกในวันนี้ขอบคุณที่ท่านดูแลลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยโศกขอบคุณที่ ท่านให้ความร่วมมือกับโรงเรียนด้วยดีเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ